การแปลงไฟล์ PDF เป็นไฟล์รูปภาพ วิธีการทำนะครับ ก็เปิดไฟล์ PDF ที่เราต้องการจะแปลงเป็นรูปภาพ จากนั้นไปที่เมนูไฟล์ เลือก Export to เลือกไปที่ Image จากนั้นทำการเลือก ชนิดของไฟล์รูปภาพที่เราจะต้องการแปลง ในที่นี้ผมจะเลือกเป็น JPEG นะครับ หลังจากนั้นเลือกพื้นที่ที่จะเซฟ เลือกเซฟ เป็นอันแปลงเรียบร้อยนะครับ ครับ ก็จะได้ไฟล์ PDF ที่แปลงเป็นรูปภาพเรียบร้อยแล้วครับ